ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่นครปฐมมาให้ชมกัน คือสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง คือสำหรับ เหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยครับ ประวัติการสร้างนี่สร้างปี 2477 คือพระระดับ เกือบ 90 ปีเนี่ยครับ เราจะเห็นผิวพระเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ยครับเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจ เพราะว่าพบทองแดง 96.7 พบดีบุก 2.492 ซึ่งเรื่องของโลหะที่ใช้เนี่ยครับอันนี้ก็น่าสนใจและสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาหลวงปู่เนี่ยผมมองว่าการที่เราได้เห็นเปอร์เซ็นต์โลหะ การที่เราส่องขยายผิวพระเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจ แล้วผมก็มองว่าเราไม่ได้เห็นพระในลักษณะแบบนี้มากมายนัก เรื่องของตำหนิจุดตาย เรื่องของรอยจาน ถ้าใครที่ คิดว่าสำคัญ ใครที่คิดว่านี่คือจุดพิจารณาอย่างเดียว ผมมองว่าผ่านคลิปนี้ไปได้เลยครับ คือองค์นี้นี่เป็นพระของ FC กลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณ พระเหรียญส่งมาให้ผมตรวจสอบ เดี๋ยวไปติดตามกันดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดว่าสวยงามชัดเจนน่าสนใจเนี่ยมีอะไรให้เราได้เห็นมีอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงองค์นี้ครับ พอเรามาขยายเนี่ยครับเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงสิ่งที่เราเห็นคือ ความเหี่ยวย่น สนิมทองแดง ร่องรอย การผุกร่อน เห็นไหมครับที่ผิวเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆ คือใครที่ศรัทธาหลวงปู่ครับ อยากให้เอาพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงเลยครับเอามาดูเอามาเปรียบเทียบแบบนี้ ว่าของท่านมีแบบนี้ไหม สำหรับผมเองเนี่ยครับ มองว่าพระแบบนี้เป็นพระได้อายุจริงๆ คือความเหี่ยวย่นความเป็นธรรมชาติออกไซด์ที่เกิดสนิมที่เกิดแบบนี้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ มันคือโลหะที่ผ่านกาลเวลา นะครับ 30-40 ปีเราไม่ได้เห็นขนาดนี้หรอกครับ เนี่ยฮะดูความเป็นธรรมชาติที่ผิว ผมหยิบก้อนลูกลังมาดูมาเปรียบเทียบ มันจะเห็นคล้ายๆนี่เลยครับลักษณะผิวความไม่เรียบที่เกิดขึ้นเราเห็นได้คล้ายๆนี้ นี่ครับความแห้งที่ผิว โอ้โหยินดีกับ สมาชิกท่านนี้จริงๆเลยครับ คือเท่าที่ทราบเนี่ยโอ้โหสมาชิกท่านนี้ได้พระหลวงปู่บุญไว้ค่อนข้างมากหลายองค์ เพียงแต่ว่าที่เอามาให้ผมตรวจสอบเนี่ยเฉพาะเหรียญเจ้าสัว3เหรียญเนี่ยครับ ต้องบอกว่าสวยงาม ชัดเจน คือถ้าแบบนี้แล้วมันมีจุดที่บอกว่าไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วครับว่าใช้อะไรในการพิจารณาแต่สำหรับผมเอง ผมใช้ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่ดูองค์ประกอบความเก่า นะครับซึ่งองค์นี้มันครบ ทั้งความเหี่ยวย่นทั้งการเกิดสนิมการเกิดออกไซด์ ทั้งเรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่เราเห็น ทั้งการผุกร่อน แล้วยิ่งดูเรื่องของสัดส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบ ยิ่งทำให้เราเห็นว่าพระแบบนี้เป็นพระต้นทุนสูงเป็นพระที่ไม่ได้เห็นไม่ได้พบเจอกันง่ายๆครับเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบเนี่ยมันมีความชัดเจนมากๆเดี๋ยวดูที่ด้านหลังกันครับ ด้านหลังยิ่งสวยงามเห็นไหมครับดูธรรมชาติของเขาดูรอยตะไบ ดูการเกิดสนิมของเขา คือแบบนี้มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะครับ คืออยากจะพูดว่าใครที่มั่นใจอะครับเอาพระไปสแกนได้เลยเอาพระมาเข้ากล้องกำลังขยายสูงดูสนิมได้เลยครับว่า เอ๊ะมันสวยงามไหมมันชัดเจนแบบนี้ไหม แล้วยิ่งในรอยจานเนี่ยครับ เห็นสนิมของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวกับที่พื้นเหรียญเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมองได้เลยว่ารอยจาน มันยุคเดียวกับเนื้อโลหะเนี่ยครับมันยุคเดียวกับรอยตะไบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านเอาไว้พิจารณาได้ แล้วพื้นเหรียญที่เรียบๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ ดูดีๆมันจะเป็นรอยเหมือนเราดูใบไม้เลยเห็นไหมครับเส้นใยใบไม้เป็นยังไงขวางไปขวางมายังไงเนี่ยเราดูได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่เราไม่ได้ไปเข้ากล้อง จุลทรรศน์ขยายสูงมากมายอะไรเราก็เห็นรอยหยักรอยเกรนอะไรได้แบบนี้ เนี่ยครับคือความเหี่ยวย่นที่ผมบอกว่ามันสวยงามมันชัดเจน คือเราเห็นแบบนี้เราจะปฏิเสธทำไมครับความชัดเจนที่ช่วยนักสะสมในการพิจารณาได้แบบนี้เนี่ยท่านจะไปเดินหนีทำไมครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบเหรียญนิดนึง นี่ครับขอบเหรียญรอยตะไบ สวยงามดีครับชัดเจนเรื่องของการแทงตะไบ ผมว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่มันดูดีมันชัดเจนเวลาที่เราขยายดูแบบนี้ครับ อยากฝากไว้เลยว่าวันนี้ครับการดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันให้ความชัดเจนได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดครับ องค์นี้สแกนมามีทองแดง 96.7 ดีบุก 2.492 ตะกัว 0.684 ครับที่ผมบอกว่าหลักๆเป็นเนื้อทองแดง 96.7 เนี่ยพิเศษมากๆสำหรับเหรียญหล่อ อย่างอื่นมีเรื่องของทองคำขาวพาลาเดียม สังกะสี โครเมียม อินเดียม เหล็ก ที่มีทศนิยมตำแหน่งที่2คือสำหรับผมเองเนี่ยมองว่าเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองแดงองค์นี้ครับ ชัดเจนสวยงาม คือองค์ประกอบความเก่าครบ เปอร์เซ็นต์โลหะก็ชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่เห็นเหตุผลเลยครับที่พระแบบนี้จะเป็นพระย้อนยุค เนี่ยครับแล้วนี่คือลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็น ก้อนกรวดก้อนพลอยเล็กๆเนี่ยฝังอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับสีเขียวๆสวยงามมากๆคืออยากบอกว่าการที่เราเห็นอะไรติดอยู่ที่ผิวพระฝังอยู่ที่ผิวแบบนี้ครับ มันคือธรรมชาติของการหล่อพระแบบโบราณ แล้วการติดอยู่การฝังอยู่เนี่ยครับ มันไม่ได้เจาะจงมันไม่ได้ตั้งใจมันไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบขี้ตะกันอะไรแบบนั้นเนี่ย คือแบบนี้มันคือ ธรรมชาติ สำหรับผมเองที่เป็นคนหล่อพระทำทองเหลืองมาก่อนเนี่ยคือไม่ได้เน้นเลยครับตำหนิจุดตายสำหรับผมเองเนี่ยผมมองข้ามไปเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้หมด แล้วถ้าเราสังเกตนะครับ พระหล่อสร้างที่วัดอะไรแบบนี้เนี่ยเขาทำมันจะมีตำหนิมันจะมี ความ error เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมากมายเลยครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป๊ะมันจะไม่ครบองค์ประกอบของการพิจารณาจากพ่อค้าที่บอกว่าตรงนั้นต้องมีตรงนั้นต้องครบ มันเกิดขึ้นได้หมดนะครับสำหรับคนทำคนสร้างจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้แค่จุดตายในการพิจารณาเนี่ยผมว่ามันก็เสียโอกาส อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์จริงสำหรับคนที่เคยทำเคยหล่อพระเคยทำหุ่นเทียนอะไรมาก่อนเนี่ยครับ อยากรู้ก็มาทักทายพูดคุยกันได้ครับ แชร์ประสบการณ์ของคนที่ลงไม้ลงมือทำมาจริงๆเนี่ย พูดให้ท่านฟังได้เลย คือวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมีความทันสมัยมีแบบนี้ครับอย่าเดินหนีเลยครับเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองถ้าท่านได้เห็นได้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะมีมุมมองใหม่ๆท่านจะหาความสมเหตุสมผลได้ไม่ยากเลยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่บุญได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ